Fly, fly 鶴姫 High up in the sky 強さは
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับว่าเรานะครับผม Four of Fun
Today
Ranking อา
วู้ฮู้
อา
เย้
วูเป็นหาเหวอะไรคุณแจ๊ดเขารำคาญแล้ว
หอนอยู่คนเดียวไอ้มอส
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานฉากเก่าๆเดิมๆเนี่ยเราก็เอามาแล้วก็ตั้งชื่อใหม่
กับความจันไรของคุณแจ๊ด
แล้วกับความโง่เง่าของคุณมอสนั่นเองฮะ
เอ้ยผมไม่โง่หรอกมึงอะโง่
วัดไอคิวกูไหม
วันนี้เสนอตอนฉากกระทืบสาวๆในซุปเปอร์เซนไตอ่ะไป อันดับที่สิบครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
หมวยเกาคอ
หลังจากที่มีสัตว์ประหลาดเนี่ยมันออกอาละวาดทั่วเมืองแล้ว
ครับผม
แต่ว่ารันลุเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
เขาต้องมาแล้ว
และเขาก็จะไปต่อสู้ไงแต่ว่ารู้สึกว่าเกคิเจนโร่เนี่ยจะกำแหงมากไป
เขาเนี่ยจะเป็นผู้นำในทีมไง
คือเธอจะมาออกคำสั่งกับพวกเราไม่ได้นะเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสายเลือดผู้นำอยู่แล้วงั้นฉันจะเป็นผู้นำของพวกเธอเองเฮ้ยเธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยระวังก่อนโอ้ย
เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยพวกแกมองดูอะไรกันอยู่โอ้ยและเขาก็กลับกระร่างเป็นมนุษย์แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรไปเนี่ยพวกนายไม่เชื่อฟังคำสั่งของฉันตายซะและเขาเนี่ยก็ไปอาละวาดทำลายบ้านเมืองฆ่าคนหนึ่งร้อยคนภายในหนึ่งวัน
อันนั้นเกมเกเกรุหรือเปล่าฮะ
อันดับที่เก้าครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หาตุ๊กตา
หลังจากที่กิงกับพิงเนี่ยเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่เลี้ยงตุ๊กตาแมว
แล้วตุ๊กตามันขยับได้ด้วย
แล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมาวะ
เออ
สัตว์ประหลาดบอกว่าส่งไอ้ตุ๊กตาบ้านั้นมาเรากิงกับพิงเนี่ยเกาเด็กหนีไปว่ะแล้วแต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันไม่ยอมว่ะ
ครับผม มันจะเอาให้ได้อะ
แล้วมันบอกว่าส่งไอ้แมวนั้นมา
แล้ว
ไม่ได้อะฉันจะปกป้องแมวนั่นเองเธอทำให้ฉันโกรธนะแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอไม่น่าทำเลย
โอ้โห
โอ้ย
จะส่งมาไหม
ไม่เขานี่ยอมแพ้ไม่ได้คนให้กำลังใจฉันด้วยไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วก็สามารถเอาชนะกันมาได้อันดับที่แปดครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หาพงศิษฐ์
หลังจากที่ซารุฮิเมนเนี่ย
สริเมะ
เขาเนี่ยต้องตามหาคัมภีร์แล้วมันอยู่ที่ไหนกันวะเฮ้ยสัตว์ประหลาดโผล่มาวะเฮ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวเองสัตว์ประหลาดล่มซารุฮิเมนเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นนินจาไว้แล้วแต่ว่านินจาไว้เนี่ยมันสู้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย เออ
แล้วเขาเนี่ยกลับมาบ้านแต่ว่าซันไดยูบอกว่าเธอตามหาคัมภีร์ให้ได้นะแล้วนี่ฉันมีของขวัญให้เธอด้วย
โอเค
มันเป็นตุ๊กตาไขลานมันสามารถแปลงร่างตัวใหญ่ได้ดูนี่และเขาเนี่ยก็ขับรถไปเอาพวกเธอนะต้องทำตามคำสั่งของฉันนะ
อย่านอกลู่นอกทางนะ
สัตว์ประหลาดโผล่มาไง
แย่แล้ว
ชิบหายแล้วต้องต่อสู้แล้วแย่แล้ว
เออ
เขาคุณเจอร์เนี่ยตายไปทีละคนว่ะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยแต่ว่าอัศวินดำเนี่ยไม่ยอมให้นอน
โอ้ย นินจาเรสคุณมอส
แล้วบอกว่า สัญญานะ สิ่งที่ฉันทำไม่ได้นะ เธอจะทำแล้วก็ตุ๊กตาไขลานก็ตายว่ะ เฮ้ยสัตว์ประหลาดโผล่มาวะแก
โอเค
อ้อยโดนอ้อย
โอ้ย
ไหลเป็นตุ๊กตาลงมาว่ะ
นุ่มนิ่มเหลือเกิน
ที่แท้ซารุฮิเมะเนี่ยก็เป็นตุ๊กตานี่เอง
หลังจากนี้นี่คือจะไม่เหม็นอีกต่อไป
และเขาได้ก็ขึ้นมาจากสระน้ำว่ะ
อ่า
ซารุยุบอกว่านี่เป็นการทดสอบนะอันดับที่เจ็ดครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ปลอมแปลงเปลือก
หลังจากที่มีหญิงสาวชุดดำเนี่ยมันออกอาละวาดแล้ว
มันลับลับล่อล่อแล้ว
แต่ว่าพวกจูเรนเจอร์เนี่ยไม่ยอมแน่นอนเฮ้ยเมย์เห็นละไปตามไปแล้วก็วู้เจอแล้วจับไว้ตามไปเฮ้ย
มามา เฮ้ยมา
แล้วเขานี่ก็กลายเป็นปีศาจลูกน้องของบันโดล่าว่ะ
อ่ะ
ไอ้ลูกสมุนกิกกี้ไปจัดการมัน
ไป
แล้วเมย์มาเจอกู
มา
แล้วก็มาต่อสู้กันพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเมย์เนี่ยแกร่งมาก
โอ้ตายซะ
แล้วบอกว่ามันหนีไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหญิงสาวชุดดำเนี่ยออกปฏิบัติการต่อเลยเขาก็เจอกับนักมายากลว่ะไอ้นี่มันเกะกะจังวะเฮ้ยมันเป็นเมย์เนี่ยเฮ้ยสู้มัน
เออ เออ มา
ต่อสู้กันไป
โอเค
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยทำให้เมย์เนี่ยเปลี่ยนร่างหลายร่างเลยทั้งพยาบาลทั้งโสเพณีทั้งกะหรี่ผู้หญิงในซ่อง
สามอย่างหลังสุดมันก็อันเดียวกันนะคุณมอส <laughs> ซึ่งคุณมอสเนี่ยใช้บริการบ่อยเหลือเกิน
ผมชอบพูดถึงดีกว่าเฮ้ยไอเมย์จะขัดขวางกูนะแล้วก็โอ้ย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 
โอเค มา มาอ่ะ เย่
แพ้เมย์ไปแล้วอันดับที่หกครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เด็กสามหาว
หลังจากที่เฮ้ยใครไม่รู้ในป่าวะเฮ้ยตามไปตามไปโกออนเยลโล่ตามไป
โอ้โหแย่แล้ว มา ไป
เฮ้ยเจอกับสัตว์ประหลาดว่ะชิบหายแล้วเราต้องต่อต่อสู้กับมันแล้วพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันหายไปอีกแล้ว
มา แย่แล้ว
แล้วก็เจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งเธอเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ
เราต้องปกป้องเด็กคนนี้ละ
แล้วเขาเนี่ยก็พาเด็กเข้าถ้ำว่ะแล้วก็มีเสียงร้องแปลกๆว่ะ
อะไร
โอ๊ยขยับขยับตรงนี้นิดนึง
เขาเนี่ยเอาหัวเด็กยัดเข้าไป ของเด็กมันควรจะใหญ่ไม่พอต้อง
เออแล้วเขาได้ก็เดินทางเลยว่ะแล้วก็เล่าเรื่องโศกนาฏกรรมของชีวิตตัวเองแล้วก็เจอสัตว์ประหลาดว่าชิบหายนะเฮ้ยทุกคนตามมาช่วยฉันเหรอใช่เฮ้ยงั้นหนูเนี่ยไปกับฉันก่อนแล้วกันแล้วเขาก็หนีไปว่ะแต่ว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันไม่ยอมแน่นอนคุณแจ๊ด
แย่แล้ว ครับ
มันตามล่าไง
แย่แล้ว
ตายแน่แล้วเด็กเฮ้ยหนูว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในความทรงจำฉันในสมัยเด็กๆเธออายุเท่าไหร่เนี่ยแกวแม่มึงนะ
ถามธรรมดาโดนด่าแม่ซะงั้น แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ต้องมาจัดการกับสัตว์ประหลาดนี่ละ
ก็สามารถเอาชนะกันมาได้แล้วกันอันดับที่ห้าครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เลื้อยเข้ารู
หลังจากที่เมกาเยโร่เนี่ยจะไปมีนัดและเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเอาขนมเค้กเนี่ยไปให้กับเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังจะเจอแต่ว่ามีแม่ชีคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอเนี่ยน่ารักดีนะแล้วเขาก็เอาดอกไม้ให้เด็กว่าแล้วก็แบมือขอตังค์ยี่สิบบาท
อันนี้มันล่อซื้อเนี่ย ไอเวน
ไม่มีอันนี้อันนี้ฟรีแล้วเขาเนี่ยก็ได้ขนมเค้กจากพี่สาวอ่ะแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยหนูเนี่ยจะไปแดกเค้กหนูเนี่ยจะไปโบสถ์ก่อนแล้วเขาจะไปโบสถ์ไงแต่ว่าเฮ้ยไอ้พวกไนจีเรียเซียนมาแล้ว
โอเค อ่า โอเค แย่แล้ว
เฮ้ยเยลโล่ไปปกป้องเด็กข้างในก่อนได้แต่ว่าชิบหายแล้วมันแปลงร่างใบสับประหลาด
ใช่แล้วเด็กมันโดนจับไปแล้ว
ตามไปอย่าอย่าให้เด็กกินนะ
มา ไม่ หนูไม่ไม่
อย่างนั้นเนี่ยก็โดนมัดว่ะโอ๊ยแต่ว่าฉันเนี่ยต้องให้เด็กกินแล้ว
แย่แล้วกินเข้าไปแล้ว
แดกไป
อือ
<laughs>
มันกินอะไรออกเลยด้วย
<laughs> เฮ้ยทำไมไอเด็กบ้านี่นะมันไม่เชื่อฟังคำสั่งของเราเลยเนี่ยเพราะไอ้เค้กบ้านี่ใช่ไหม โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเผาไปแล้ว
ความโกรธแค้นของเยลโล่เนี่ยเขาเลยแปลงร่างเป็นเมกาเยลโล่แล้วก็ไปต่อสู้กับเนเจเรเซีย
แต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้มันโดนปล่อยในมิติไหนก็ไม่รู้
เราอยู่บนรถได้ยังไงเนี่ยแล้วก็มีคนเคาะว่า
อ่า
ตึก ปิ้งตึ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 งเฮ้ยอะไรอะเสียงมันโหนกหู
ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง โอ้ย
หยุดพอได้แล้วและเขาก็เข้าไปอยู่มิติของเนเจเรเซีย
ไม่ โอ้โห
อีกคนนั้นก็เอาดาบมาฟาดว่ะโอ้ยอย่าอย่าทำหนูเลย
โอ้ย ไม่
หนูแค่อยากจะปกป้องเด็ก ไม่ได้แล้วแกต้องตายที่นี่ละแต่ด้วยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายเนี่ยจึงทำให้เมกาเยลโล่เนี่ยมีแรงแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเขาเลยเอาดาบเนี่ยฟาดกลับโอ้ยไม่รู้มันจะฟาดกลับทำไม
อ่ะ และจากนั้นเนี่ยเขาก็รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้
อันดับที่สี่ครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
จับหูหนี
หลังจากที่สัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะไปขโมยของที่พิพิธภัณฑ์แล้วแต่ชิบหายแล้ว
แย่แล้ว อ่ะมา
อาบะเรเยลโล่เนี่ยไม่ยอมแน่นอนเดี๋ยวฉันจะจัดการเองแต่ว่าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเยลโล่รู้สึกว่าจะกรากเหลือเกิน
อ่ะ มา ไม่ได้แล้ว
แต่ว่าเราสู้มันไม่ได้แน่นอน
อ้อย
เราแต่ต้องปลอมตัวว่ะทำให้สัตว์ประหลาดนี่หื่นมากแต่ว่าเยลโล่เนี่ยถอดเกงในแล้วปาใส่ว่ะ
โอ้โห
แล้วสัตว์ประหลาดนี่ก็มาสูดดมว่ะ
แย่แล้วอย่างนี้ชอบเลย
แต่ชิบหายแล้วแม่ง
อะไร
เมนติด
โอ้โหข่าวเลือดแล้วเลย คนคลักอะไรอย่างเงี้ย จะบ้าเหรอคุณบอส
เฮ้ยฉันว่าตกลงพางแกง่ายๆหรอกแล้วเขาก็บินโฉบไปว่ะแต่ว่าเยลโล่เนี่ยไม่ยอมไม่นอน
โอ้โห มาแล้ว
เฮ้ยเอาจักรยานมานี่แล้วเขาเนี่ยก็ปั่นตามสัตว์ประหลาดไปว่ะแต่ว่ารถมันมาปาดหน้าตูม
โอ้ย
ตายไปแล้ว
ก็เกิดใหม่แล้วกันเอาแย่แล้ว
เขายังไม่ตายเขาบอกเอาเอารถมานี่
มา
แล้วเขาจะขับรถไปไงแต่ว่าสัตว์ประหลาดนี่บอกว่าแกจะตามฉันมาถึงไหนเนี่ย
โอ้ยหาเอ้ย
อย่าเราตูมแล้วเขาไปต่อสู้ด้วยร่างมนุษย์นี่แหละพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยทำให้เยลโล่เนี่ยรู้สึกว่าจะแกร่งมากแต่ว่าเขาก็พ่ายแพ้ไปแล้วก็
ครับผม อืมแม่
อ้อยโอ๊ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก สิ่งที่ทำให้เธอแพ้เนี่ยมีแค่อย่างเดียวบอกเลยว่าแค่อย่างเดียวจริงๆ เธอไม่น่าทำให้ฉันโกรธเลย คือเธอไม่น่าทำเลยไอ้สัตว์ประหลาดเป็นขี้โมโหอ่ะชิบหายแล้ว
แย่แล้ว
เราไปทำให้มันโกรธเลยเนี่ย
อ่ะ
แล้วเขาเนี่ยก็ยกธงขาวยอมแพ้ อันดับที่สามครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
หลอนลวงหลอก
หลังจากที่เด็กกับพิงค์เนี่ยมาแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วคนในฐานมันตายกันหมดเนี่ย
เป็นอะไร
แล้วห้องสำนักงานเราล่ะแล้วเขาก็ไปดูในห้องสำนักงานไงแต่ว่าชิบหายแล้วเพื่อนเราตายหมดเลย
เออ แย่แล้ว
บันเป็นอะไรหรือเปล่าบันสัญญานะ สิ่งที่ฉันทำไม่ได้เนี่ย เธอจะทำใช่ฉันสัญญา
สคริปต์มึงมีแค่นี้เหรอวอต
สัปดาห์มันโผล่มาแล้วชิบหายแล้วคุณแจ๊ด
อ่ะ เอ้ย
แย่แล้วมันจัดการอุมิโกะแน่แต่ว่าอุมิโกะเนี่ยเขามีพริกแพงว่ะชิบหายแล้วเฮ้ยเราฝันไปเองก่อนเนี่ยวะแล้วเขาก็กลับไปที่ห้องสำนักงานแต่ว่าเอ้ยทุกคนก็อยู่ครบนี่
เออ
แต่ว่าจัสมินล่ะเฮ้ยเราไม่ได้ฝันนี่แล้วทุกคนเนี่ยก็ลุมอึบอุมิโกะว่ะแต่ว่าชิบหายแล้วอุมิ
ทำไมอ่ะ
อุมิโกะเนี่ยโผล่มาที่รถเมล์ว่ะเฮ้ยไอ้พวกนี้มันมาจัดการเราว่ะ
เออ
มันตามล่าเราตลอดเลยและอุมิโกะนี่ก็กลิ้งตกรถเมล์ว่ะแต่ชิบหายแล้วพวกนักบวชเนี่ยเอาหอกเนี่ยมาแทงว่ะ
โอ้ยหอกหัก
โอ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมเราอยู่บนห้องวะสัตว์ประหลาดหมีก็โผล่มาวะ
โอ้โหแย่แล้วมีหน้าหมี
แล้วก็โอ๊
โอ้โห
ยโอ๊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 ย
เสร็จหมีแล้ว
พอได้แล้วไอ้สัตว์ประหลาดโผล่มาแล้ว
ครับผม
ฉันสนุกกับเธอมากเกินไปแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่า อย่าทำให้ฉันโกรธเธอไม่น่าทำเลยโอ๊ยโอ๊ยตาย ตายอย่างเดียวอันดับที่สองครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ทะลวงให้พรุน
หลังจากที่โอพิงนี่ขับรถไปเรื่อยๆแต่ว่าตุ้มชิบหายแล้ว
แย่แล้ว
มันมาแล้วว่าสัตว์ประหลาดว่ะ
เราเจอกับปารานอยแล้ว
เธอไม่น่าทำให้ฉันโกรธเลยเธอไม่น่าทำเลยโอ้ยโอ้ยขาฉันขาฉันชิบหายแล้วขาขาด
โอ้ย ขาไม่ขาดขามีราคาเฉย
ขาอะไรวะ
ขาแพง
โอเคเขาเนี่ยก็ตามล่าว่ะชิบหายแล้วแต่ว่าโอพิงเนี่ยเดินกระเพกกระเพกกระเพกไปชิบหายมันจะเจอตัวเราแน่นะแต่ว่าหมามาว่ะ พิงก็เรียก
หมาเป็นอะไรสนใจที่อะไรกับเรื่องหมา
เจอตัวมาแล้ว
อ่า
แล้วเขาได้ก็เอายิงปืนใส่ว่าตุ้ม
มันลุกหนักเหลือเกิน
เราเนี่ยก็ต้องกระโดดน้ำด้วยว่ะ
มาแล้ว
แล้วเขากระโดดน้ำลงไปว่าตุ้ม
โอ้โห
ตายโดนหินโสโครกตายแล้ว
แม่งควรจะตายแล้วไอ้ห่าตกลงมามีแต่หิน
ยังไม่ตายหรอกแล้วเขาเนี่ยก็ไปเจอบ้านแห่งหนึ่งว่ะเจอกับตาลุงแก่ๆคนหนึ่งเธออยู่ที่นี่ก็ได้นะแต่เธอเนี่ยถ้าให้พวกเราเนี่ยอึบทั้งหมู่บ้านและเขาเนี่ยก็โดนอึบทั้งหมู่บ้านว่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
แล้วหมาเนี่ยก็ออกไปต่อสู้ว่ะไอชิบหายแล้วมึงอะไม่ได้เรื่องเลยหนูพิทักษ์โลกทำให้โอพิงเนี่ยรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
อ่า เราจะมาแพ้หมาไม่ได้
และเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแปลงร่างเป็นโอพิงแล้วก็ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วก็สามารถเอาชนะกันมาได้ อันดับที่หนึ่งครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
มึงจะเอาฮาถึงไหน
หลังจากที่เยลโลโฟเนี่ย
มาอีกแล้ว
ฉันจะปกป้องทุกคนเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมกูกลับร่างไม่ได้คนเดียววะ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
ชิบหายแล้วสัตว์ประหลาดเอ้ยจะกลายเยลโลโฟตัวเดียว
ไม่พุ่มกับ
เอ้ย ไม่ไม่อย่ากูไปตายอย่างงี้
อยาอยา
ผู้กำกับเนี่ยก็สั่งให้เยลโลโฟไปบังให้เขา
เออ
รับเคราะห์อยู่คนเดียวเป็นคนโชคร้ายโดนระเบิดแล้วเยลโลโฟก็ผลักไปตูม
โอ้โห
โอ้ย ที่เธอโดนแบบเนี้ย มีแค่อย่างเดียว บอกเลยว่าแค่อย่างเดียวจริงๆ เธอไม่น่าทำให้ฉันโกรธเลย คือเธอไม่น่าทำเลยไอ้สัตว์ประหลาดเป็นขี้โมโหอ่ะชิบหายแล้ว
แย่แล้ว
เราไปทำให้มันโกรธเลยเนี่ย
อ่ะ
ตายเลยตูมตายแล้ว
โอ้ ย
แล้วทั้งสี่คนเนี่ยก็เลยสั่งเย็นตาโฟมากินทั้งสองชามแต่ว่ากินไปเนี่ยว่าทำไมมันมันร้อนวะไหนบอกว่ามันเย็นไง
มุกส้นตีนส้นตีนจะเล่นทำไมเขาไม่หากันแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เอาศพเยลโฟเนี่ยเอาไปฝังว่ะทุกคนก็เศร้าใจมากแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าตอนหน้าเนี่ยเยลโฟคนใหม่ก็จะมาแล้วตอนตกดึกเนี่ยเลดวันเนี่ยได้ได้มาขุดศพและข่มขืนศพว่ะเอาเอาไอ้ทอมสักทีไหมอยากลองของแปลกมั้ง
ใช่ อยากเป็นทอมเป็นเธอ
แล้วก็ จบไปที่นี้ดีกว่า อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับ ฉากกระทืบสาวๆเซนไตที่เราฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอ้แจ๊ด
หลายคนเนี่ยก็อาจจะมันดุเดือดมากจะบอกคุณมอสเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น
ว่า
มึงไปดูโจโจ้ให้จบไป พูดนี้นะคำเดียว ถ้าเกิดคุณชอบฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็ก็ต้องกระทืบไลค์คุณแจ๊ดแล้ว
dislike กันไปสแปมกันไปแล้วด่าคุณแจ๊สกันไปว่าเมื่อไหร่มึงจะมากราบตีนกูสักทีวะสี่แสน sub เข้าไปแล้ว สัญญาไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไอชิบหาย
แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันครับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะ แล้วทำไมคุณแจ๊ดถึงไม่ตอบเขาล่ะไอ้นางหมา
เพราะว่าผมเนี่ยจงใจที่จะไม่ตอบคุณจำใส่กะโหลกเอาไว้ซะวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมเย
เย้
้ วู้ ว้าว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 
Fly, fly 鶴姫 High up in the sky 強さは目にも美しい。